สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอกับคุณครูนิ้นหรือคุณครูเยาวลักษณ์เอี้ยสง่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์คุณครูนิ้นจะชวนเด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันคะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะอุปกรณ์ที่เด็กๆเห็น เด็กๆก็คงตอบได้นะคะว่าวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆปั้นสัตว์กันค่ะนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าถ้าเราจะปั้นเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ อย่างแรกค่ะ ดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันหลากสีแล้วแต่ว่าใครจะมีดินน้ำมันสีอะไรใช้ได้หมดเลยนะคะ ดินน้ำมันอาจจะไม่ได้อยู่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนอย่างที่คุณครูนิ้นบอกดินน้ำมันของบางคนอาจจะนวดแล้วด้วยนะคะ ก็ใช้ได้นะคะต่อไป อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือแผ่นรองปั้นค่ะแผ่นรองปั้นไว้สำหรับวางเพื่อที่ให้เด็กๆปั้นพื้นพื้นบ้านของเราหรือพื้นโต๊ะจะได้ไม่สกปรกนะคะและอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ผ้าเช็ดมือค่ะ ผ้าเช็ดมือไว้สำหรับให้เด็กๆเช็ดมือโดยเฉพาะช่วงที่เด็กๆต้องเปลี่ยนสีของดินน้ำมันในการประกอบหรือว่าปั้นเป็นรูปสัตว์นะคะถ้าเด็กๆหยิบสีฟ้า แล้วเด็กๆไปหยิบสีเหลืองโดยที่มือของเด็กๆยังไม่ได้เช็ดก็จะทำให้ดินน้ำมันของเด็กๆนั้นเลอะและก็จะมีสีที่ปนกันไม่สวยงามนะคะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมแล้วยังคะกับกิจกรรมปั้นดินน้ำมันวันนี้ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้คุณครูนิ้นจะให้เด็กๆปั้นอะไรคะ รู้จักไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราจะมาปั้นช้างกันนะคะช้างเด็กๆบอกได้ไหมคะว่ามีอวัยวะอะไรบ้างมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ อ่าคุณครูนิ้นวางให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ ช้างส่วนแรกก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือส่วนของลำตัวค่ะลำตัวของช้างคือส่วนที่ใหญ่ที่สุดต่อไปก็คือส่วนของหัวช้างถูกไหมคะ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนของ ขาของช้างนะคะขาของช้างมีทั้งหมดกี่ขาคะ สี่ขาค่ะต่อไป กางออกไปใบใหญ่ๆอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะคือหูช้างนั่นเองหูช้างมีสองหูนะคะและที่ ยื่นออกไปส่วนหน้าก็คืองวงช้าง ส่วนที่เด็กๆเคยเห็นช้างพ่นน้ำนะคะ ก็จะออกมาจากส่วนของงวงช้าง และสีขาวๆสองด้านนี้ เราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือส่วนของงาช้างนะคะ และอวัยวะอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรคะ ตาของช้างค่ะ ส่วนสุดท้ายที่เราลืมไม่ได้ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือส่วนของหางช้างค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณนิ้นวางไว้ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเอาดินน้ำมันมาแล้วก็นวดค่ะ ใช้มือนวดให้นิ่มนะคะ นวดให้นิ่มเพื่อที่ เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของดินน้ำมันได้ตามที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราต้องมาแบ่งดินน้ำมันออกเป็นแต่ละส่วนของอวัยวะของช้างนะคะ อย่างเช่น ที่คุณครูนิ้นเตรียมไว้นะคะ ส่วนของที่ใหญ่ที่สุดเมื่อกี้ที่เด็กๆบอกไว้ ก็คือส่วนของ ลำตัวของช้างค่ะ อ่า คุณครูนิ้นวางให้เด็กๆดูนะคะ ส่วนของลำตัวของช้างคือส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ต่อไป ก็คือส่วนของหัวช้างนะคะ ซึ่งก้อนก็จะเป็นก้อนกลมๆเล็กกว่าส่วนของตัวนิดนึงนะคะ ต่อไป มีสี่ก้อน คุณครูนิ้นเตรียมไว้สี่ก้อน เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอวัยวะส่วนไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือส่วนของขาช้างนั่นเองนะคะ มีอยู่สี่ขาใช่ไหมคะ เมื่อกี้เด็กๆทุกคนก็ตอบได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของส่วนอะไรคะที่อยู่ส่วนหน้าเลย นี่คือส่วนของ งวงช้างนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ มีสอง สองก้อน สองก้อนวางตรงไหนดีเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือส่วนของหูช้าง ซึ่งก็จะอยู่สองข้างนะคะ ต่อไปส่วนนี้คือ ก้อนเล็กๆสำหรับที่เราจะใช้ปั้นหางช้างค่ะ ยังมีอีกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ สีขาวๆสองก้อน เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไว้สำหรับทำงาช้างนะคะ งาช้าง แต่คุณครูนิ้นบอกซะก่อนนะคะว่า ถ้าเด็กๆไม่มีสีเหมือนกับของครูนิ้น เด็กๆก็สามารถปั้นเป็นช้างได้นะคะ ไม่ว่าจะมีสีแดง สีส้ม สีเขียว สีชมพู เราสามารถนำมาปั้นเป็นช้างได้หมดเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าช้างเราปั้นยังไงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ ส่วนของตัวช้าง เด็กๆหยิบส่วนของตัวช้างขึ้นมานะคะ เมื่อได้ตัวช้างแล้ว เราก็มาประกอบเป็นรูปร่าง โดยที่เอาส่วนหัวค่ะ มาประกบกันนะคะ เมื่อประกบแล้วเด็กๆก็กดลงไปนิดนึงนะคะ จับเบาๆแล้วก็กดลงไปนิดนึง ค่อยๆลูบนะคะ ลูบให้ส่วนที่มันต่อกันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนมือของเราไปค่ะ หมุนมือของเราไปนะคะเราก็จะได้ส่วนของช้างที่มีส่วนของลำตัวและก็ส่วนของหัวนะคะมีส่วนของลำตัวและส่วนของหัวเอาละค่ะคราวนี้เราจะประกอบส่วนไหนอีก ส่วนไหนอีกคะ คุณครูนิ้นจะขอในส่วนของ งวงช้างค่ะก็คือส่วนที่จะอยู่ส่วนหัวตรงนี้นะคะ นี่คือส่วนของงวงช้างแต่งวงช้างเราจะมาติดกลมๆแบบนี้ได้เลยไหมคะ ไม่ได้ค่ะทำยังไงดีเอ่ยเราวางตัวของมันก่อนนะคะเอาส่วนของงวงช้างเนี่ยกลมๆมาคลึงค่ะคลึงโดยที่ให้ส่วนหนึ่งเล็กอีกด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่นะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่นะคะหลังจากนั้นเราก็นำมา ประกอบเป็นส่วนของงวงช้างซึ่งจะอยู่ตรงส่วนหัวนะคะอยู่ตรงส่วนหน้าส่วนหัวแล้วเราก็เป็นไงคะค่อยๆลูบทำวิธีเดิมค่ะก็คือค่อยๆลูบให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ดินน้ำมันกลมกลืนและก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะอ่ะเราได้ส่วนของ หัวช้างหัวช้างและงวงช้างแล้วนะคะเดี๋ยวงวงช้างเราวางไว้เราค้างไว้แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งอีกครั้งหนึ่งต่อไปเราใส่ส่วนประกอบไหนดี ค่ะเดี๋ยวครูนิ้นจะให้เด็กๆประกอบส่วนของขานะคะแต่ขาก็ยังอยู่เป็นก้อนกลมๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะประกอบส่วนของขาคุณครูนิ้นวางช้างให้นอนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก้อนที่ใช้สำหรับทำขาสี่ขาให้เด็กๆคลึงเบาๆนะคะให้เด็กๆคลึงดินน้ำมันบนแผ่นรองเบาๆนะคะ ความยาวเป็นไงคะ ถ้ามันเล็กเกินก็จะรับน้ำหนักของตัวช้างไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันใหญ่พอสมควรนะคะและความยาวของทั้งสี่ขาก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะความยาวของทั้งสี่ขาก็ต้องเท่ากันด้วยเด็กๆสามารถคลึงและก็เอามาวางเรียงกันเพื่อดูความยาวนะคะให้เท่ากันหรือใกล้เคียงกันที่สุดค่ะนะคะเราทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่ขาสี่ก้อนเลยนะคะสำหรับขาขาของช้างนะคะสำหรับขาของช้างอ่ะเราได้สามแล้วขาที่สี่กำลังมา นี่ค่ะขาที่สี่เห็นไหมคะครบสี่ขาคราวนี้เราก็มาประกอบกันค่ะเราทำไปทีละอย่างนะคะเราเรียนรู้ไปทีละอย่างเอาละค่ะขาของช้างขาที่หนึ่งนับไปพร้อมกันนะคะ เรา งวงช้างอยู่ส่วนนี้ขาช้างอยู่ส่วนล่างติดเข้าไปเลยค่ะติดแล้วก็ลูบให้มันกลืนกันนะคะติดไปเลยแล้วลูบให้กลืนกันขาที่สองนี่คือขาของช้างส่วนหน้านะคะเป็นขาหน้าสองขา นะคะขาหน้าสองขา ต่อไปขาที่สามค่ะ ต่อไปเลยนะคะนี่คือขาที่สามและอย่าลืมลูบดินน้ำมันนะคะให้เชื่อมต่อกันนะคะเพื่อที่ให้เกิดความแข็งแรงมันไม่หลุดง่ายนะคะไม่หลุดง่ายนะคะและก็สวยงามอีกด้วยนะคะช้างของหนูก็จะสวยงามนะคะเอาละค่ะตอนนี้คุณครูนิ้นประกอบช้าง ได้อวัยวะส่วนไหนแล้วบ้างคะ ส่วนของลำตัว ส่วนของหัว ส่วนของงวงช้างและก็ขาสี่ขา เมื่อวางแล้วเด็กๆก็ต้องเมื่อต่อกันแล้วก็ต้องวางดูนะคะว่าช้างสามารถยืนได้ไหมขาเล็กไปไหมถ้าขาเล็กไปก็จะรับน้ำหนักตัวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะของคุณครูนิ้นช้างยืนได้แล้วนะคะอวัยวะส่วนต่อไปเราจะมาใส่หูช้างสองข้างค่ะ หูช้างสองข้างทำยังไงคะเอาก้อนกลมๆวางใช้ตรงส้นมือตรงนี้นะคะ กดลงไป ด้านนี้ก็เหมือนกัน กดลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาค่ะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือบีบ ให้เป็นใบหูที่ บางๆนะคะบีบแค่ด้านเดียวส่วนอีกด้านหนึ่งไม่ต้องนะคะนี่ค่ะเราจะได้ใบหูออกมาเป็นหูช้างใบใหญ่ๆนะคะอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะเด็กๆก็บีบ บีบนะคะบีบจนเกือบรอบวงกลมเลยนะคะแต่ส่วนที่คุณครูนิ้นจับอยู่คุณครูนิ้นไม่บีบนะคะเพื่อที่ให้มันเป็นส่วนที่หนาแล้วเดี๋ยวพอเราเอาไปประกบกับส่วนหัวมันจะได้ยึดแน่นนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาต่อประกอบกันหูช้างอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะคุณครูนิ้นประกอบแล้วนะหูที่หนึ่ง อ่า ต่อไป หูที่สองค่ะ ได้ไหมเอ่ยช่วยคุณครูนิ้นดูด้วยนะ หูที่สองค่ะ หูช้างได้แล้ว นะคะหูช้างได้แล้วอุ้ยเกือบจะเป็นช้างแล้วค่ะเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเสร็จแล้วนะคะต่อไป มีก้อนสีฟ้าอีกก้อนหนึ่งใช้ทำอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะนี่คือส่วนของหางช้างนะคะให้เด็กๆปั้นเป็นก้อนเล็กไอ้ปั้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะเป็นเส้นเล็กๆถ้าเกิดมันยาวเกินไปเป็นไงคะวางแล้ว ก็จะ ถึงพื้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถที่จะแบ่งดินน้ำมันออกนะคะแบ่งดินน้ำมันออกแล้วก็จะเหลือดินน้ำมันที่ ขนาดที่เหมาะสมและก็ไม่ติดกับพื้นนะคะติดลงไปค่ะอ่าแล้วก็มีก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ ติดตรงส่วนปลายหางให้ช้างนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะเดี๋ยวช้างเด็กๆก็จะสวยแล้วนะคะ อ่านี่ค่ะหางช้างเห็นไหมคะช้างของเด็กๆเกือบเสร็จแล้วนะคะยังมีอวัยวะยังมีส่วนประกอบของช้างอีกหนึ่งส่วนก็คือ ส่วนของงาช้างค่ะส่วนของงาช้างโดยปกติงาช้างก็จะเป็นสีขาวนะคะแต่ถ้าเด็กๆไม่มีสีขาวสามารถใช้สีอื่นได้นะคะอ่ะงาช้างทำยังไงจากก้อนกลมๆเราก็มาคลึงนะคะคลึงด้วยนิ้วเพราะว่ามันเป็นก้อนเล็กๆนะคะคลึงด้วยปลายนิ้ว ให้ แหลมๆนิดนึงนะคะสองอันเหมือนกันเลยค่ะ สองอันเหมือนกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูนิ้นได้มาสองอันแล้วเห็นไหมคะ คราวนี้เราก็จะมาประกอบกับตัวช้าง ประกอบกับตัวช้างอยู่ส่วนไหนคะ เด็กๆดูนะคะ อยู่ใกล้กับงวงช้างนะคะ คุณครูนิ้นประกอบแล้วนะ อ่า นี่คือส่วนของงาช้าง โค้งๆหน่อยนึง อีกด้านหนึ่งก็ติดลงไปค่ะ นะคะ ติดลงไปได้เลย และอย่าลืมนะคะ ลูบในส่วนตรงที่เป็นส่วนข้อต่อนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ไม่หลุดนะคะ อ่า ตอนนี้ช้างของเด็กๆเป็นไงคะ โอ้โห งวงช้าง มันโค้งยังไม่สวยเลย ทำไงคะ ดัดมันได้เลยค่ะ ดินน้ำมันเรานิ่มเรานวดแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้ช้างกำลังจะพ่นน้ำค่ะ อ่า นี่ช้างกำลังจะพ่นน้ำแล้วนะคะ ช้างกำลังจะพ่นน้ำแล้ว อ่า เห็นไหมคะ เราก็สามารถปรับรูปร่างนะคะ ที่คุณครูนิ้นบอกว่าเด็กๆต้องนวดดินน้ำมันให้นิ่ม เราสามารถปรับรูปร่างของดินน้ำมันได้นะคะ ยังขาดอวัยวะส่วนสุดท้ายค่ะ อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือส่วนของตาช้างนะคะ ตาของช้างใช้สีขาวก้อนเล็กๆนะคะ เล็กมากๆค่ะ ก้อนเล็กๆมากๆนะคะ เราใช้สีขาวก้อนเล็กมากๆสำหรับทำตาช้างนะคะ ตาของช้าง เราติดไว้ส่วนไหนคะ ตาของช้างก็จะอยู่ตรงส่วน ใกล้ๆกับหูช้างกับงวงช้างอุ้ยหลุดเดี๋ยวนะคะ อ่า ติดลงไป อีกก้อนหนึ่งนะคะ อีกก้อนหนึ่งเราก็ติดลงไป แล้วเราก็ทับกดทับลงไปนิดนึงนะคะ กดทับลงไปนิดนึง อ่า นี่คือส่วนของตาช้างนะคะ เรากดทับลงไปนิดนึง แต่จะมีแต่ตาสีขาวใช่ไหมคะตอนนี้ อ่า มีแต่ตาสีขาว เพราะฉะนั้นตาก็ต้องมีสีดำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ก็คุณครูนิ้นก็เอาสีดำมานิดนึงนะคะ นิดเดียว แล้วเราก็แปะลงไปตรงที่ตาสีขาว นี่ค่ะ แปะลงไปตรงบนสีขาวนะคะ อ้าว เห็นไหมคะ ในที่สุด ช้างของคุณครูนิ้น เสร็จแล้วค่ะ ช้างของคุณครูนิ้นสีอะไรคะ ช้างคุณครูนิ้นสีฟ้าสวยงามเห็นไหมคะ ช้างสีฟ้าสวยงาม มีลำตัว มีขาสี่ขา มีหูสองหู มีงวงช้าง มีงาช้าง และก็มีส่วนหางค่ะ ในที่สุด เจ้าช้างสีเหลืองก็มีเพื่อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช้างของเราสองตัว สำหรับวันนี้ คุณครูนิ้นก็ต้องบอกว่า บายบาย สวัสดีค่ะ